สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแฮง อยู่บ้านนาหว้าเนาะ บ้านเขยหล่า บ่แม่นอยู่บ้านนาโมงเนาะพี่น้อง บ้านนาโมง บ้านน้องสาวหล่า มื้อนี้ก็เลยมาบ้านพี่น้อง ฝนตกแฮง อยู่บ้านนาโมงเมืองไชภูทองพัดบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนาหว้าพัด เมืองสองคอนพัดฝนตกแฮงๆ พ่อก็เลยโทรมาบอกว่าฝนตกแฮง ให้มายามโต่งเนาะ เขยหล่าก็ฟ้าวมาแต่เดิกๆ เลย เพื่อมาฮอดก็จนแจ้ง ไปพี่น้อง ข้ามไปเบิ่งก่อน จักเขาพี่อ้ายออกมาก่อนแล้วแหละ มาบ่ทันเพิ่นซ้ำ พี่อ้ายกับบ่าวไซ คือว่าบ่าวไซก็ขึ้นมาแต่กรุงเทพฯ แล้ว มานอนนำพ่อแม่ อยู่ไสกันเนาะ คือบ่เห็นคน ข้ามห้วยก่อนพี่น้อง นี่ห้วยน้อย ข้ามไปเบิ่งก่อน คือฝั่งนี้ก็บ่เห็น หรือว่าอยู่ในห้วยบ่ โอ้ น้ำแฮงขนาด เห็นว่าในนี้ก็แฮงเติบเด้อ จนสิไหล หรือว่าเพิ่นพากันยามแล้ว แล้วไปอยู่เถียงนาบ่ คือบ่เห็นมีคน ไสแหละน้ำนะ เออ น้ำก็ไหลอยู่ พอดีพี่น้องเอ้ย คันมันมีปลานะ ซ่ำนี้นะ ไหลพอดี ไปหาเบิ่งคนก่อน บ่เห็นฮอดคน ไปอยู่ไสกันหมด แสดงว่าพากันยามหมดแล้ว ปลาหั่น หรือแนวใดเนาะ หาคนก่อน น่าสิยามแล้ว ป่านนี้มาแต่เหิงแล้วว่าซั่น คันเขาเจ้าใส่จิบก็สิอยู่หม่องนี้ มีจิบ คันลงเนาะ น่าสิลงอยู่ติจิบ ไสเนาะ จิบเพิ่นนะ มันบ่เห็นคนเนาะ อยู่ไสกัน อยู่หม่องใดจิบเนาะ อยู่นี่เนาะ อยู่นี่ อยู่นี่พี่น้อง ลง บ่ค่อยได้มา ลงจิบ นี่แหละจิบอยู่หม่องนี้แหละ นี่เด้ นี่จิบ ได้อยู่พี่เขย อ้าว เชื่อแต่เฮิงแหละ โต่งเด้อจ้ะ เอ้า นึกว่ายามไปเลย เลยสิใส่นะ ยังไม่ยามพี่น้องก็เชื่อ อาโกย
ตัวฝนแห้งมันแล้วว่าน้ำอยู่แล้ว
เออ พอโทรไปว่าฝนแห้งว่าซั่น บัดอยู่บ้านน่ะมีได้ฝนได๋ เออ มาอันเห็นนั่นน้ำท่วมทางบ้านห้วยปังนี่ เขตห้วยปังนี่มา อยู่บ้านน่ะมีได้ฝน
อันนี้ฝนตกตั้งแต่
เอ้า พอโทรบอก พอโทรว่าฝนตกแฮงเด้อ ตั้งแต่ตี 5 ตั้งแต่ตี 4
อ้าว ตกอีหลีได๋ ตั้งแต่ตี 5
แฮงบาดเดียวบ่ ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้าเบิ่งก่อนจัก 20-30 นาทีเนาะ มันมาคือสั้นแท้ พี้ ดักอยู่พี้ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่งพี่น้อง น้ำมีหลายปานเหลือเนาะ มารอลุ้นพี่น้อง น้ำบ่หลายปานใด ปกติมันต้องแบบว่าจนอยากท่วมจิบพู้นแหละ อันนี้ถือว่าน้ำน้อย น้ำมันมีหลายเนาะพี่เขยเนาะ หรือว่าส่ำนี้บ่ปลานะ เออ เอา ถ้าเบิ่งพี่น้อง สิหมานบ่จิบนี่ หว่างเฮามานี่เนาะ เว้าเลยก็ แต่น้ำยังหลายอยู่เด้อแถวกลางบ้าน <laughs> ผู้มันสิไหลลงมาก็ดี
น้ำมันล้นเข้ามาครับ
ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ใครอยู่ยังมาทัน แต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ ต้องรอเบิ่งก่อน
ฝนตกตลอด
โอ้ย มันก็ยาวเนาะ นึกว่าอันนี้พู้น
แม่คือใหม่
โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ขนาดเฮาก็ลงเลยนี่ สี่ห้าโตพี่น้อง ลุงเพิ่นว่า ไข่เอาหรือบ่
ไข่เอาบ่
ก็เราเอาขึ้นมาพี้ก่อน
ช้อนบ่
ยอคือช้อนนี่บ่ ห้วย ห้วย คนจากลงน้ำ ไปถือโต่งเขาอยู่กะห้วยซะ
ก็คือกันไปหมดเด้อ
บ่
โต่งนะห้วยนะ เขามี
แยงซ้ำบ่ เฮิ่นมาพี่เอ้ย
นี่คนเดินนะห้วยนะพี่เอ้ย
โอ้ย ไปซื้อหมองก็ไม่ซื้อ มันไปเชิญไปซื้อ ไปเชิญเนี่ยเต็มหมดเลย ไปซื้อหมอง
มันไปกองบ่
เออ
เทแล้วของมันอยู่พุ้น
ของอยู่พังพุ้น
อ่าฮะ ก็
ไป ห้ามพังพุ้นไป เฮิ่นมาฮอดมื้อเลย
มาฮอดมื้อหวานมื้อคืนนี้
มันรถทัวร์บ่
รถ เออ แม่นรถทัวร์ มันเป็นรถขอโทษ
ไปเหรอ
เทแล้วบ่เฮ้ย
เทโลด เทโลด มันมีไปแล้ว
มาพี่น้องลุ้นเบิ่ง
มาพี่น้อง พี่เขยว่าได้อยู่สี่ห้าตัว โอ้ย มันไล่มาแต่ มันไล่มาแต่ห้วยแต่ฮ่อง
เห็นแล้ว
ไปแล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่ง
โอ้ ไหวอีหลี อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มันไปแล้วนะ
มันไปที่แล้ว
เออ ไหว
โอ้ ขนาด ปลาดุกก็ได้แต่ลูกไง
โอ้ มันลงไปข้างก้อนมันก็ลงอยู่นะ
เทมามันหมด โอ้ย เป็ด ได้แต่ปีเลอโล มันมาตามหมู่บ้านเนาะ
โอ้ย แต่ปลาตอง
เคมันดูเอาเรือป่าเขานะ
โอ้ มันมีได้
ตัวเดียวนะ พี่เขยว่าเห็นอยู่ เคกว้างๆ ลุ้นมาลุ้นพี่น้อง เออ เด้นะ ปลาดุกน้อยเนาะ ห่วย ก็แล้วว่าปลาซะดอก ตกใจหมดว่าโคตร
ปลาปีนี้มันมีได้ปลาเปล่าวะ
โอ้
เออ ได้แต่ปลาดุกน้อย
คนมันมีทันทังหรอ
ได้แต่ลูมัน ตัวนี้โลงบ่อันนี้ ยกยก โอ้ย ปลาหาหมดนี่ หมด ปลาเข็ง เออ ปลาเข็งนี่โลงอยู่ โอ้
ลองเลย
โคตร
ผักแยงแล้ว ปีเรื่องเอาปีละตักเอาแล้ว ผักแยงมันอยู่ว่าแต่น้อย
หากมันสิตาย เอาไปปล่อยซะ
โอ้ย มันได้กินปลาดุกนะ
มันไปบ่ เอาอยู่บ่ขี้นอนนี่
นี่แหละ 30 เด้
ปลาดุกนะ มันมีได้ซ่อนได้ยามว่าขาดเนี่ย มันยามหนาวมันลมลอง เข้าอ่อน
หมดแล้วบ่ หมดแล้ว
โอ้ย ไปเบิ่ง
เออ แถวนี้แหละ เออ
เห็นเบ็ดเขาบ่
แล่นมาแล้วมัน อย่าแล่นเด้อเขาว่า ย่านเตะเบ็ดได๋
อยู่พังเลย
แต่ก็เขาอีเพิ่น
น้ำมันมีกันพัง
น้ำมันมีหลายปานเหลือ แต่มันก็ลองอยู่
คือเราสิไม่ได้บาดแหงนี่เรา ตกไปซะนี่
จักแล้วพายุเข้า มาลุ้นเบิ่งทีเด็ดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย หม่องนี้สิเป็นทีเด็ด โอ้ย ปลาซิวบ่
สินอนบ่ นี่ไม่ได้ปลาดุกเลย
ได้แต่ปลาซิวพอแล้วก่อนนะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ นี่มันลอยตวดไปโลด
ปลาดุกบ่
จักผู้ปลาซิวหลายอยู่ ปลาซิวน้อยผู้ ส่องกะยะอยู่ มันเฮาก็ลองอยากอย่าหลง นี่ มีแต่ปลาซิว ปลาใหญ่ก็มีอยู่พี่น้อง ลอยอยู่ มันกำลังสิลงเนาะ สัตว์ตวดไปโลดเมื่อกี้ อยู่บ้านแม่เฒ่าโตออกมาแล้วเข้า
โอ้ย มันพอกันกัน
อันนี้ข้าวฮาว
มันก็แป๊บ
แต่ข้าวนะ เรื่องสับนะ มันมีสับโต
ปีนี้เนาะ
ข้าวขี้ร้าย
พอปานกันเลย
ข้าวขี้ร้าย
ทางซ้ายทางมานะคือกัน
มันเพราะเลยก็คือกันหมด
มันล่าอย่างนั้นมันเลย
มันเป็นนำ มันเป็นโรค ข้าวเป็นโรคเนาะพี่น้องปีนี้
ไม่ยอมไม่เยี่ยม
เออ ปลาซิวลงหลายอีหลีหม่องนี้
แต่ก็เลยเท่านี้
แม่น เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าด ปลาซิวหลายอีหลีหม่องนี้ โอ้ มีแต่ปลาซิวลงแซวๆ โอ้โห เห็นบ่ หลุดลัด หลุดลัด
แล้วก็มันจะลงฮอด
มันก็ฮอด เมื่อกี้มันยังเต็มแยง
ก็ดิ้นอยู่ตามนี้เนาะ
ปะ ไปให้ปลาใหญ่ลง
ผมเมือมาตอนตี 2 มันฮู้เมือมาตอน 4 อ้อ
หว่างแจ้งนี่บ่ มันก็แห้งอยู่แป๊บนึงเนาะ เว้าเลยก็แต่อยู่บ้านนะมีได้
คนมีฮอดอยู่
ว่ามีได้ก็ประมาณช่วงตี 1 ก็ประมาณมีเกินนาทีดอก ซั่นว่าฮู้เมือมาหรือนี่เราได้จากบาดเดียวแล้วก็หมด
ตกแรกๆ นะ
แต่ว่าห้องทางมานะมันมีที่เปิ้นซ้ำ เพอเลย พี่เคยนะ เราลงไปส่องเบิ่งน้ำมั้ง ว่าเป็นตาเชื่อหมองตึกแหหรือปีเด้อเนาะ นี่แหละพี่น้อง ในนี้บ่ทันได้เอา มีอยู่สี่ห้าโต ปะไว้ก่อน
ปลาพอ
ข้ามทางใด ข้ามอยู่ สิข้ามอยู่นี่ โอ้ ได้ปลาสี่ห้าโตพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไปหาเลาะเบิ่งน้ำก่อน มันล้นหลายอยู่บ่ เลาะเบิ่งน้ำแถวนาเฮาก่อนพี่น้อง หม่องปลา บางเทื่อปลามันปีนลง แหม มันก็ล้นอยู่แถวนี้ก็เนาะ แต่ปีนี้ฝนมาช้าแน่ ปลาใหญ่มันก็เลยบ่ค่อยหลาย ส่วนหลายมันยังมีแต่ปลาตัวน้อยๆ มันล้นน้อยเนาะ แต่ว่ามันสิตกหมดมื้ออยู่ แต่ฝนน้ำบ่ได้ล้นหลายปานใด ข้าวแถวนี้ก็นาอยู่ งามอยู่แถวนี้ พู้นแหละพี่น้อง ฮอดพู้นแหละ ไปอีก 3-4 ไฮ่นาเนาะ โอ้ โต่งเขาเจ้านะ เบิ่งนี่ ขนาดเลย บักใหญ่เลย แต่กี้ในหาบ่มีคนเฮ็ด พี่อ้ายเฮ็ด ปีก่อนเนาะ มีคนเฮ็ด ปีนี้เจ้าของนาเพิ่นเฮ็ด หม่องปลาหลายเด้ตัวน่ะ พี่น้องเอ้ย ปลานี่แซวๆ แหละ ปีนี้เจ้าของนาเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเนาะ สิมานดูยามไปหาหม่องอยู่ก่อน หาหม่องอยู่หม่องเซาก่อนเนาะ เฮิงๆ จั่งยามใหม่ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ได้ปลาประมาณปีกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกสี่ห้าโต ถ้าอีกรอบต่อไปก็หม่องนะ ก็เห็นอีกสี่ห้าโต แต่พี่อ้ายเพิ่นบ่ทันเอา เพิ่นปะไว้ กับเฮาก็บ่เอา เบิ่งอีกรอบสองรอบสามเนาะ เพราะฝนนี่ก็น่าสิมาเรื่อยๆ จักหน่อยก็น่าสิแฮงอีกนี่ มืดมามืดมาอีกแล้ว มืดมาตลอด ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมช่องเขยหล่า เขยหล่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยหล่าแด่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าหลายๆเด้อเนาะ โอ้ นี่ เผลอหันกล้องมาแล้วไปหมดเลย ปลาซิวเป็นสายเลยเมื่อกี้นี่ ปลาซิวน้อยเป็นสายเลย เอาไปหมกใส่ผักขะแยงน้อย ใส่ผักอีตู่เนาะ แซ่บขนาด ขมๆหน่อยนึง นัวๆเลยพี่น้องเอ้ย เออ แต่เก่ามันสิน้ำเต็มหมดแถวนี้ มันสิล้นเลยคันนี่ อันนี้มันฝนบ่มาเหอะแฮงอยู่ แต่มันบ่เหิงเนาะ คันแม่นมันเหิงนี่บ่ให้เว้า อันนี้มันแฮงแต่มันบ่เหิง น้ำแถวคันก็เลยบ่มี
แต่เก่าก็มันล้นนี่เนาะ
แม่น
ปลานะ มันเห็นมันยามนะครับ
เป็นอัน มันเป็นแผ่นแล้วเนาะ อันนี้เว้าง่ายซะ น้ำบ่อยากหลาย ฝนแฮงแต่มันบ่เหิงปานใด
พอกระเทิน
ช่วงเฮามายามกับโตตอนปีนั้นเนาะ
อุ้ย
จนโต่งธนาคารกระจุยกระจาย
ลงไปมุดเอา
เออ อันนี้ก็จนได้ลงมุดเอา น้ำท่วมหมด แต่ปีนี้
คันทางบ้าน
ก็มีโอกาส เพราะมันยังบ่ได้ฮอดฤดูอันฝนแบบ มันยังบ่ได้สิหมดฝนง่าย
บ่ว่าที่สิเอามื้อห่อข้าว
ห่อข้าวนี่แห้งอยู่แล้ว ห่อข้าวสากเด้พี่น้อง ยังอีก 2-3 มื้อเนาะ มื้อนี้วันเสาร์บ่
วันเสาร์
วันเสาร์ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์นี่ก็ห่อ วันอังคารก็ใส่บาตร
แต่ว่าเบิ่งทรงนี่มันก็สิรินแบบนี้นะ
บ่แน่ มันกำลังส่งสัญญาณ
แล้วมันเดือนเท่าไหร่นี้
เดือน 9 คันอันนั้นก็เดือน 10 เฮ้ย ห่อข้าวก็เดือน 10 คันเดือนปฏิทินก็เดือน 9 ของนักเรียนเขาก็เข้าโรงเรียน มื้อนี้ก็วันที่ 14
กำลังเปิดเทอม
มันก็เข้าได้ 14 มื้อ 10 มื้อ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุด
มื้อนี้
ถ้ายามอีกพี่น้องนี่
บ้านนี่ได้เฮ็ดนะ
มีแต่เฮ็ด คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี